สวัสดีครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนๆเราได้ปลามาใหม่นะครับเพื่อนๆพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์ที่เราซื้อมา เราได้มาใหม่เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆให้เราเตรียมน้ำไว้นะครับเพื่อนๆเตรียมน้ำใส่ภาชนะที่เราจะเลี้ยงไว้เลี้ยงหรือเพาะพันธุ์ไว้นะครับเพื่อนๆแบบนี้ ส่วนที่ผมใส่ก็จะมีสาหร่ายนะครับเพื่อนๆเพื่อให้เขาดูดซับ สารพิษอะไรต่างๆในน้ำที่มันมีในน้ำนะครับเพื่อนๆแล้วก็เซรามิกลิงนะครับเพื่อนๆเพื่อเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับเพื่อนๆนี้ภาชนะ ตัวนี้ที่ผมเป็นกล่องโฟมขนาด 45 ลิตรนะครับเพื่อนๆกล่องโฟมขนาด 45ถึง60 ลิตรนะครับ ผมก็จะปล่อย ปลา2คู่นะครับเพื่อนๆคู่ ตัวผู้ตัวเมีย2คู่ สำหรับน้ำที่ผมใส่ลงไปก็จะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆประมาณครึ่งหนึ่งของกล่องโฟมจะไม่ลึกมากนะครับ จะไม่ลึกมาก น้ำนะครับเพื่อนๆน้ำที่เพื่อนๆเตรียมไว้ ควรจะเป็นน้ำที่ไม่มีคลอรีนนะครับถ้าใครใช้น้ำประปาก็ควรจะเปิดพักน้ำไว้ก่อนประมาณ 2-3 วันนะครับเพื่อนๆ หรือถ้าใครมีตัว ออกซิเจนนะครับเพื่อนๆเราก็เปิดออกซิเจนไปด้วยนะครับเพื่อให้ ไล่คลอรีนออกไปนะครับเพื่อนๆทีนี้ น้ำที่ผมใส่ในนี้ใส่ลงไปผมใส่อะไรไปบ้าง ผมใส่เกลือสมุทรนะครับเพื่อนๆเกลือสมุทรเพื่อปรับสภาพน้ำนะครับเพื่อนๆเกลือสมุทรประมาณ1กำมือแล้วก็ตัวนี้ มาลาคายหรือใครจะมีตัวอื่นก็ใส่ เอาตัวอื่นมาใส่ก็ได้นะครับเพื่อนๆ นะครับตัวนี้จะช่วยฆ่าเชื้อนะครับเพื่อนๆฆ่าเชื้อในน้ำเวลาที่เราเปลี่ยนน้ำใหม่เราจะใส่ตัวนี้เข้าไปตลอดนะครับ ทุกครั้งนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ผมจะใส่ในวันนี้ก็คือตัวนี้ครับเพื่อนๆเป็น EM นะครับเพื่อนๆหรือจุลินทรีย์คุณภาพสูง ส่วนมากคนที่เลี้ยงปลาก็จะใช้เป็น เขาเรียกว่าจุลินทรีย์ไบโอพัทหรือเปล่าครับเพื่อนมันก็จะมีหลายอย่างนะครับ ที่เขาใช้กัน จุลินทรีย์นี่จะช่วยในการเนี่ยครับเพื่อนๆ เทลงไปเพื่อไปย่อยสลายพวก ของเสียต่างๆในน้ำนะครับเพื่อนๆให้น้ำเขามีความใสขึ้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย แบบนี้เราก็เติมจุลินทรีย์ลงไปได้ แต่ส่วนมากคนเลี้ยงปลาเขาจะไม่ใช้ EM นะครับไม่ใช้ EM เพราะว่าอะไรเพราะว่า ใน อุปกรณ์หรือยารักษาปลาเนี่ย จริงๆแล้วมันก็เป็นตัวเดียวกันนะครับเพื่อนเพียงแค่เขาจะมาเปลี่ยนชื่อเฉยๆ มันคือจุลินทรีย์ตัวเดียวกันนะครับ ในการบำบัดน้ำเสียนะครับเพื่อนๆทีนี้เพื่อนๆสั่งปลามาแล้วนะครับ ได้ปลามาแล้วนี่เพื่อนๆทำยังไงเนี่ยครับ เราเอามาแช่ทั้งถุงแบบนี้ก่อน เพื่ออะไรแช่ทั้งถุงเพื่อปรับสภาพน้ำนะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ปลานอกน้ำนะครับเพื่อนๆเป็นการป้องกันไม่ให้ปลานอกน้ำเดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ลงไป EM ลงไปก่อน อันนี้ออกซิเจนใครมีหรือไม่มีก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพื่อนๆปลาหางนกยูงเราจะเลี้ยงเปิดออกซิเจนด้วยก็ได้หรือไม่เปิดก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีก็ดีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนของแต่ละคนนะครับเพื่อนๆต้นทุนของแต่ละคน EM นี่ผมก็จะใส่ไปสักประมาณสัก1ฝาก่อนนะครับ ตัวนี้เราใส่ก่อนเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆหรือจะใส่ระหว่างที่น้ำมันก็ได้นะครับทีนี้เนี่ยครับผมแช่ไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับปลาเนี่ยเพื่อนๆต้องแช่ไว้ประมาณนานเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับเพื่อนๆเพื่ออุณหภูมิน้ำมันจะได้เท่ากันนะครับ อุณหภูมิน้ำในถุงกับในนี้ในบ่อที่เราเตรียมไว้จะได้เท่ากัน แต่ขั้นต่ำแนะนำว่าไม่ควรน้อยกว่า15นาทีนะครับเพื่อนๆน้อยกว่า15นาทีอย่าน้อยกว่า15นาทีป้องกันปลาเราไม่ให้ปลานอกน้ำนะครับเพื่อนๆนี่ครับ พอครบเวลาแล้วเราก็มาเปิดปลา เปิดปลาเราก็ใส่ไปอย่างนี้ก่อนครับเพื่อนๆเอาน้ำเข้าไปก่อนน้ำในนี้ น้ำในบ่อเราเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับ หรือให้ปลามันปรับสภาพได้ ไม่ต้องปรับสภาพมากนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็ทำแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยปล่อยให้มันออกไปก็ได้ หรือถ้ามันจะว่ายน้ำออกไปก็ออกได้เลยครับส่วนตัวนี้นะครับเพื่อนสายพันธุ์ที่ผมได้มาวันนี้ก็คือ Albino Blue Tail นะครับ Albino Blue Tail Ribbon Fin นะครับเพื่อนๆนี่จะเป็นลักษณะของตัวผู้นะครับเพื่อนๆตัวผู้แค่นี้เองนะครับเพื่อนๆสำหรับปลาใหม่เนี่ยเราก็ปล่อยให้เขาออกไปแค่นี้เขาก็จะไม่น็อกน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆ สำหรับการเลี้ยงปลาหางนกยูงเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆ ที่เราได้ปลามา การเอาปลาลงน้ำนะครับ ก่อนที่จะเอาลงน้ำ ระหว่างเอาลงน้ำเราทำยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนไม่ยากครับ ไม่ยากครับเพื่อนๆ ลองดูนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับผม